หงส์แดงลิเวอร์พูลและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความเป็นทีมคู่อริกันอย่างชัดแจ้ง และไม่เพียงแต่ในสนามเท่านั้น แม้แต่การคว้าตัวนักเตะมาเสริมทัพก็มีหลายครั้งที่พวกเขาต้องปะทะฝีมือกันนอกสนามอีกด้วย วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู ห้า นักเตะที่ทางแมนยูเดินหน้าดีลก่อนด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายกลับเป็นลิเวอร์พูลที่ปราดหน้าคว้าชิ้นปลามันไปครองได้สำเร็จ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ หนึ่ง โรแบร์โต้ ฟีร์เมียโน่ ฟีร์เมียโน่เป็นแกนหลักสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าฟอร์มการเล่นของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้จะ drop ลงไปจนเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายก็ตาม แม้กระนั้นเราก็ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า เขาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการปลดล็อกแชมป์พรีเมียร์ลีกหนแรกในรอบ สามสิบ ปีของสโมสร ทว่าเรื่องราวที่ผมได้เล่ามาในตอนนี้อาจจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง หากเขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทีมคู่อริตลอดกาลของลิเวอร์พูลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้า ในตอนนั้นเฟอร์เมโนยังค้าแข้งอยู่กับทางฮอฟเฟนไฮม์ในศึกบุนเดสลีกา และเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่สโมสรแรกที่ติดต่อทาบทามนักเตะเข้าไป ในตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของทางหลุยส์ฟานฮาวนายใหญ่ดัชแมนเป็นสโมสรแรกที่แจ้งความสนใจในตัวเฟอร์เมโนให้เจ้าตัวและทางฮอฟเฟนไฮม์ได้รับทราบ อย่างไรก็ตามณตอนนั้นทีมดังจากแมนเชสเตอร์ต้องการจะรอให้ตัวนักเตะเสร็จสิ้นภารกิจของเขากับทางทีมชาติบราซิลในศึกโคปาอเมริกา สองพันสิบห้า เสียก่อน ถึงจะเดินหน้าดีลนี้ต่อไป นั่นจะเป็นการเปิดช่องว่างให้ทางลิเวอร์พูลเข้ามาสอดแทรกหลังจากพวกเขาก็แสดงความสนใจในตัวนักเตะอยู่ด้วย จึงได้ชิงความได้เปรียบด้วยการส่งทีมงานซื้อขายนักเตะของทางสโมสรบินตรงไปยังประเทศอิตาลีเพื่อเปิดการเจรจากับทางเฟอร์เมโน ท้ายที่สุดก็เป็นลิเวอร์พูลที่สามารถปิดดีลนี้ได้ และตกลงจ่ายเงินให้กับทางฮอฟเฟนไฮม์ที่ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเฟอร์เมโนมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์และมันก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่านี่คือดีลที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับพวกเขา สอง ซาดิโอ มาเน่ เมื่อได้ยินชื่อของมาเน่อาจจะทำให้เพื่อนหลายท่านถึงกับเกิดเครื่องหมายคำถามกันขึ้นมาเลยทีเดียวว่านี่เป็นนักเตะที่เราไปปาดหน้าเค้กมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยอย่างนั้นหรือ เพราะอย่างที่เราทุกคนคงทราบกันดีว่ามาเน่เป็นนักเตะที่เยอร์เก้นคล็อปชื่นชอบเป็นอย่างมากและอยากได้ตัวเขามาร่วมทีมตั้งแต่สมัยคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่แล้วด้วยซ้ำไป ทั้งนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันเคยออกมายอมรับเสียด้วยซ้ำว่าเสียใจที่ไม่ได้คว้าตัวมาเน่ไปร่วมงานกันตั้งแต่สมัยที่ตอนคุมทีมในถิ่นซิกนัลอิดูนาปาซึ่งนั่นก็เป็นหลักฐานชั้นดีที่แสดงว่านี่คือเป้าหมายหลักของคล็อปมาตั้งแต่ต้น อย่างไรก็ตามหากเราย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ของตัวมาเน่เองเมื่อปี สองพันสิบเก้า เขาก็ได้เปิดเผยออกมาว่าที่จริงแล้วเกือบจะได้ย้ายไปร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างยิ่งยวดและถึงขั้นที่ได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมของพวกเขาแล้วด้วยซ้ำใช่เลยผมเกือบได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบมากๆเลยนะเพราะผมได้ไปพูดคุยและพบปะกับพวกเขาแล้วมาเน่กล่าวในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางร็อบบี้ฟาวเลอร์ ในตอนนั้นผมได้เดินทางไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วผมเดินทางไปที่นั่นและได้พูดคุยกับบอสของพวกเขาซึ่งณเวลานั้นก็คือหลุยส์ฟานฮาวนั่นเอง พวกเขายื่นข้อเสนอมาให้กับผมแต่ในสัปดาห์เดียวกันทางเยอร์เก้นคล็อปก็ได้โทรศัพท์มาหาผมเขาบอกกับผมว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ใช่สำหรับผมแล้วเขาก็คือโค้ชที่ใช่สำหรับตัวผม ดังนั้นแล้วนั่นทำให้ผมกลับมาคิดดูว่ามันจะดีกว่าไหมหากผมเลือกย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลส่วนตัวของผมเองนั้นก็คิดเช่นกันว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนั่นทำให้ผมตอบเขากลับไปว่าผมจะไปอยู่กับลิเวอร์พูล ทีนี้หลังการพูดคุยกับคล็อปดังกล่าวได้ไม่นานทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ก็จัดการปิดดีลคว้าตัวมาเน่มาร่วมทีมได้สำเร็จในสนนราคา สามสิบ ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ในปี สองพันสิบหก สาม ทาคุมิ มินามิโนะ ไหนๆก็พูดถึงผู้เล่นในแนวรุกกันมาหลายคนแล้วก็ไว้ครบถ้วนจบกระบวนความกันไปเลยทีเดียวเมื่อมินามิโนะก็เป็นนักเตะอีกรายที่อยู่ในสายตาของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกัน ยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ให้ความสนใจในตัวเขาแต่ผู้บริหารของสโมสรไม่เต็มใจจะเปิดศึกแย่งชิงลายเซ็นของนักเตะแถมดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำการบ้านมาเพียงพอสำหรับดีลนี้ด้วยซ้ำสิ่งที่น่าสนใจก็คือไม่มีสโมสรใดเลยที่ล่วงรู้มาก่อนว่ามินามิโนะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาสุดถูกเพียง เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์เท่านั้นและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ไม่ทราบถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่กับลิเวอร์พูลที่ผู้อำนวยการกีฬามือทองอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเพราะเขามีความสัมพันธ์อันดีกับทางคริสตอฟฟอยผู้อำนวยการกีฬาคนดังของเรดบูลซัลซ์บวร์ก นั่นทำให้เอ็ดเวิร์ดได้ทราบถึงเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาดังกล่าวของทางมินามิโนะและเขาก็ไม่รอช้าจัดการใช้เงื่อนไขดังกล่าวซื้อตัวนักเตะมาร่วมทีมในเดือนมกราคมปี สองพัน ยี่สิบ นี่ถือเป็นผลงานระดับ masterpiece ของเอ็ดเวิร์ดอีกครั้งหนึ่ง นอกจากอีกหลายดีลที่ยกระดับทีมลิเวอร์พูลขึ้นมาอย่างชัดเจน จากการดูแลการซื้อขายของเขา หลายคนอาจจะโต้แย้งได้ว่าถึงแม้ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมินามิโนะมาได้ แต่เขาก็ไม่ได้รับโอกาสจากเยอร์เกนคล็อปมากเท่าที่ควรในช่วงรอบปีที่ผ่านมา และถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แม้กระนั้นเมื่อเราย้อนไปดูบทสัมภาษณ์ของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันเอง เขาก็ยืนยันหนักแน่นว่าดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นยังคงมีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์และการปล่อยยืมตัวในครั้งนี้ก็เพื่อให้นักเตะได้ไปหาประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีก สี่ เวอร์กิล ฟาน ไดจ์ค เมื่อเปิดเรื่องมาด้วยนักเตะในแนวรุกกันไปหลายคนแล้ว ทีนี้เราขยับมาดูทางแนวรับกันบ้าง กับหนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลณเวลานี้ กับทางเวอร์กิล ฟาน ไดจ์ค มันคงไม่มีใครจะเถียงได้ว่านี่คือนักเตะที่เข้ามายกระดับทีมของเยอร์เก้นคล็อปขึ้นมาอย่างแท้จริง และนั่นก็พิสูจน์ได้อย่างชัดเจน เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บไปในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เมื่อฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมนั้น drop ลงไปอย่างน่าใจหาย อย่างไรก็ตามนี่คือนักเตะที่คล็อปอยากได้ตัวมาร่วมทีมอย่างยิ่งยวด และรอการเซ็นสัญญากับเขายาวนานเกือบสองปี ก่อนจะได้ลายเซ็นของนักเตะมาครอบครองสมใจสำหรับเคสนี้จะมีความแตกต่างจากรายชื่ออื่นๆในลิสต์นี้ เมื่อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักจะติดต่อตัวนักเตะหรือสโมสรไปก่อนด้วยซ้ำ แต่สำหรับดีลของฟานไดค์หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเกี้ยวพาราสีนักเตะมาโดยตลอด และเมื่อถึงช่วงเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด ที่ฟานไดค์เดินทางมาตรวจร่างกายกับทีมดังจากถิ่นแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นถึงจะเป็นตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ในตอนนั้นมีโจเซ่มูรินโญ่คุมทัพอยู่ เพิ่งจะขยับตัวและหวังปาดหน้าทีมคู่อริตลอดกาลในการคว้าตัวฟานไดค์ไปร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ทว่าดูเหมือนว่าการดำเนินการของพวกเขานั้นจะช้าเกินไปมาก เมื่อดีลของดาวเตะดัชแมนกับทางลิเวอร์พูลแทบจะเรียกได้ว่าลุล่วงไปหมดแล้ว จนสุดท้ายเขาก็ได้ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับหงส์แดงด้วยสนนราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ด้านตัวฟานไดค์เองก็ได้ออกมายอมรับในภายหลังด้วยว่าไม่มีความคิดที่เขาจะย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นใดเลยนอกจากลิเวอร์พูลเพราะเขาได้เห็นถึงความตั้งใจของเยอร์เก้นคล็อปและสโมสรที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมอย่างแท้จริง ห้า ฟาบินโญ่ นี่เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่เป็นหัวใจในทีมของลิเวอร์พูลชุดนี้เลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นการคุมเกมแดนกลางได้อย่างเนียนตาหรือการถอยลงมาแก้ขัดในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็น เขาย้ายจาก อา เอส โมนาโกมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สามสิบเก้า ล้านปอนด์พร้อมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมที่จะทำให้ดีลนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นสูงสุดที่ สี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามหนึ่งปีก่อนหน้านั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เคยแสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับฟาบินโญ่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับพวกเขาผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นตัวฟาบินโญ่เองที่ได้สัมภาษณ์กับทาง อี เอส พี เอ็น สื่อชื่อดังเกี่ยวกับความสนใจจากยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ มันมีการเชื้อเชิญเข้ามา และนี่ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผมเลยนะ แต่ก่อนอื่นผมต้องพูดคุยกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของผม และรวมถึงการพูดคุยกับโมนาโกด้วย ฟาบินโญ่กล่าวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ผมจำเป็นจะต้องหารือกับพวกเขาเพื่อตัดสินใจให้ทุกอย่างมีความเหมาะสม แต่นี่คือสโมสรที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่านั่นเพียงพอจะทำให้ผมต้องหันมาพิจารณามันให้ดี ทว่าสุดท้ายแล้วยูไนเต็ดก็เลือกจะไม่เซ็นสัญญากับเขา เพราะอยากได้ตัวเอริกไดเออร์ของท็อตแนมฮอสเปอร์หรือเนมันยามาติชของทางเชลซีมากกว่า จนสุดท้ายไปลงเอยกับดาวเตะเลือดเซิร์ฟในที่สุด นั่นทำให้ฟาบินโญ่ได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเพียง สอง วัน หลังจากพวกเขาปราชัยต่อเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ